กลับมาช่วงนี้นะครับพาไปดูความเดือดร้อนของบรรดาแฟนเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังนะฮะ BNK48 หรือว่าโอตะปรากฏว่าเขารวมตัวกันครับไปร้องกองปราบเพราะว่ามีหนึ่งในแฟนคลับที่ชื่อว่ายีนส์ไปหลอกคนอื่นว่ามีบัตรจับมือขายของที่ระลึกรวมถึงบัตรในการลงคะแนนให้กับสมาชิกวงนี้ราคาถูกกว่าท้องตลาดแล้วก็มีหลายคนเนี่ยหลงเชื่อโอนเงินไปให้สุดท้ายหายเงียบนะฮะหนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าสูญเงินกว่า 30,000 บาทรู้จักคนที่ชื่อนายยีนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานายยีนอ้างว่าสามารถหาสินค้าบัตรจับมือกลุ่มศิลปินที่ชื่นชอบแรกๆก็ได้ของจริงแล้วฮะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยกลับติดต่อไม่ได้แล้วก็บ่ายเบี่ยงโดยตลอดกระทั่งมาเห็นว่าแอดมินเพจของกลุ่มศิลปิน BNK48 เนี่ยออกมาโพสต์ข้อความให้ระวังนายยีนเนื่องจากไปหลอกขายสินค้ากับแฟนคลับหลายคนนะฮะแล้วก็พบว่ามีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อมากกว่า30คนบางคนเนี่ยสูญเงินหลักแสนนะแล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นเหยื่อของนายยีนเนี่ยเครียดมากจนถึงขนาดว่าเส้นเลือดในสมองแตกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวันนี้ก็เลยมายื่นเรื่องที่กองปราบตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตามเรื่องให้ครับ
ครับ ครับ มาดูแวดวงกีฬากัน